ค่ะสำหรับใบนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ยาวนะคะ ตัวข้างๆตรงนี้เขาจะเป็นลายซีสีคาราเมลนะคะ ด้านหลังก็ลายซีสีคาราเมล ส่วนหน้าของเขานะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นหนังสีกรมนะ ส่วนฝาเขาจะเป็นหนังสีฟ้านะคะ ก็ ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ รุ่นนี้นะคะ เฉพาะรุ่นนี้นะ นุ่นจะให้ดูคือเขาเป็นทุกใบนะคะ ลายเขาเดี๋ยวลูกค้าจะหาว่าสินค้ามีตำหนินะคะ คือตัวกระเป๋าเขาจะเป็นคลื่นๆเส้นๆแบบเนี้ย นะคะ ส่องกระแสงถึงจะเห็นนะคะ บางทีก็ไม่เห็นนะ เนี่ยค่ะ คือเป็นทุกใบนะคะ แต่แล้วแต่ว่าจะเป็นตรงไหนนะ เนี่ย เดี๋ยวนุ่นหาก่อน เนี่ยนะคะ ประมาณตรงนี้ก็มี เนี่ยนะคะ คือหนังเขาไม่เรียบอะเนี่ยค่ะ นุ่นก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ เฉพาะรุ่นเนี้ยนะคะ รุ่นเนี้ยเป็นหมดเลย เป็นทุกใบเลยที่นุ่นขายมานะคะ เนี่ยเห็นนะคะ ก็คือแต่ละใบจะเป็นอยู่ตรงไหนอันนี้นุ่นไม่ทราบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้งานมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นสีกรมนะ มีช่องใส่บัตรฝั่งนี้4ช่อง แล้วก็ฝั่งนี้ได้อีก4ช่องนะคะ มีช่องใส่แบงค์ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถใส่ตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆตรงนี้ให้อีก1ช่องนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ เขาก็จะเป็นช่องซิปนะคะ นี่นะคะ ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีประมาณนี้นะ ส่วนขนาดของเขานะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้ ขนาดของเขานะคะ ประมาณ7นิ้วครึ่งนิดๆนะคะ 7นิ้วครึ่งนิดๆนะคะ ส่วนความสูงของเขาประมาณ3นิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณนะ 3นิ้วครึ่ง แล้วก็ความหนาของเขาประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ก็อันนี้ก็คือใครสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใบนี้นะคะ